GEPRC CineLog 35 โดรนที่สามารถบิน cinematic ได้อย่าง smooth ทั้งภายในภายนอกมีทั้ง 4S 6S และที่สำคัญแบก GoPro ไม่ต้องแกะอีกต่อไป ใครที่สนใจอยู่คลิปนี้มีคำตอบรีวิวกันชัดๆ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ FPVONLY วันนี้ภูมิใจนำเสนอเจ้า CineLog 35 นะครับ ซึ่งตัวนี้อยู่ในมือของพวกเราแล้วนะครับผม แค่ชื่อนะครับก็บอกอยู่เลยครับว่าเป็นโดรนที่ถ่ายภาพ cinematic โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ ขนาดแบบนี้กำลังดีที่สำคัญนะครับแบก GoPro ได้นะครับ ใครที่อยากรู้ว่า CineLog 35 นะครับเป็นโดรนยังไง เป็นโดรนประเภทไหน คลิปนี้จะมีคำตอบครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็รอรีวิวอยู่ครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับถ่ายภาพนะครับ cinematic ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ทั้งการออกแบบความ smooth แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ วันนี้จัดเต็มจัดหนักกับคลิปนี้แน่นอนครับผม แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด all นะครับ ใครที่มีคอมเมนต์นะครับอยากจะแนะนำว่าเราควรจะทำยังไงทำรายการให้ดีกว่านี้ยังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับตอนนี้นะครับ CineLog 35 นะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับ เราไปดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้จะเด็ดเผ็ดมันยังไง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า GEP CineLog 35 นะครับผม ซึ่งตัวนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยครับ เป็นเจ้าตัว DJI version นะครับผม เรามาดูครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ ตั้งแต่เราเปิดกล่องเลยนะครับผม สิ่งแรกที่ให้มาครับก็คือเจ้าตัวลำนั่นเองนะครับผม ให้ใบพัดนะครับมาอีก 1 ชุดนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขควงนะครับผม ตัวต่อเชื่อมกล้องนะครับผม bubble นะครับ ตัวติดนะครับ สายรัดแบตนะครับผม ตัวกันหน้าเลนส์กล้องนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์อีกหลากหลายนะครับผมอยู่ในชุดนี้เลยครับผม ให้คู่มืออย่างละเอียดนะครับผม แล้วก็กราฟิกอย่างดีนะครับผมมาให้ด้วยครับ ให้เจ้าตัวเมาส์กล้องมาให้ด้วยครับ โอ้โห ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะใส่กล้องบันทึก GoPro นะครับผม ตัวนี้จัดได้เลยครับ ให้สายเกี่ยวกับการ setting มาให้ด้วยครับผม ตัวนี้ให้สติกเกอร์มาด้วยนะครับผม ให้ไดอะแกรมนะครับ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับในส่วนของการติด receive ต่างๆนะครับ เป็นคู่มืออีกอันหนึ่งครับมาให้ด้วยครับผม ให้คู่มือเกี่ยวกับ Vista นะครับที่ใส่มาในลำนะครับกับ DJI Vista นะครับผมมาให้ด้วยครับนามบัตร GEP นะครับผม แล้วก็พวงกุญแจ GEP ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับ เรารู้แล้วนะครับว่าในกล่องนะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ จัดเต็มจัดแน่นแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากได้เจ้า CineLog 35 บอกได้เลยครับว่าครบครันอย่างแน่นอนนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันครับว่าลักษณะทางกายภาพเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับสำหรับเจ้าตัว GEPRC CineLog 35 HD นะครับบอกได้เลยครับว่าทำผลงานนะครับ กับเจ้าตัว Cinelog 30 แล้วก็เจ้าตัว Cinelog 25 มาเยอะพอสมควรครับ GEPRC ตัดสินใจนะครับที่จะทำตัว 35 เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะแบก GoPro ตัวเต็มนะครับผมตรงนี้นะครับผมง่ายๆเลยครับก็คือแบก GoPro ตัวเต็มนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับไปแกะอีกนะครับผมแล้วก็เป็น cinewhoop ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขยายลาย track ตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้สามารถรับน้ำหนักนะครับของเจ้า GoPro เจ้าตัวเต็มนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแกะนะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยอยากจะเล่นนะครับผมเพื่อจะเป็น โดรนในการถ่ายงานนะครับแล้วก็ไม่อยากแกะนะครับผมตรงนี้ทำได้เลยครับผมนะฮะสิ่งแรกที่เราอยากจะมาดูกันครับในส่วนของเจ้าตัว Cinelog 35 นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว HD นะครับจะมีการเขียนนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ Cinelog 35 HD เอาไว้นะครับที่บริเวณขานะครับผมตรงนี้นะครับผมนะฮะซึ่งเท่ไปอีกแบบหนึ่งครับให้รู้เลยครับว่างานนะครับผมละเอียดนะครับผมตัวนี้เป็น pusher ครับผม pusher ก็คือการคว่ำมอเตอร์นั่นเองนะครับผมทรงนี้ออกมาครับได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับผมคราวนี้เรามาดูนะครับองค์ประกอบภาพโดยรวมแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะฮะกรอบเป็นพลาสติกนะครับผมซึ่งพลาสติกตัวนี้นะครับจากที่มองนะครับผมนะฮะเป็นพลาสติกฉีดนะครับผมซึ่งหมายถึงอะไรครับไม่ได้ใช้ TPU หรือไม่ได้ใช้ในส่วนของการปริ้นนะครับผมนะฮะตรงนี้มานะครับผมไม่ใช่พลาสติกปริ้นนั่นเองนะครับผมเป็นพลาสติกที่ฉีดออกมามันความแข็งแรงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่านะครับผมในส่วนของตรงนี้นะฮะในส่วนอีกอันนึงนะครับผมในจุดของการใส่กล้องนะครับจะมี bubble นะครับผมเป็นยางนะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเมื่อมีการสั่นไหวตรงนี้นะครับรับแรงกระแทกได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาออกแบบตรงนี้มาไว้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเราแบกกล้องแล้วมีน้ำหนักนะครับตรงนี้จะมีความยืดหยุ่นนะครับผมจุดตรงกลางตรงนี้นะครับไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับด้านขวางนะครับผมให้ขวางขนานกับตัวลำแบบนี้นะครับผมเนี่ยขนานกับช่องนี้นะครับผมนะฮะแต่เป็นขวางกับตัวลำนะครับผมซึ่งก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าบอกตรงๆนะครับผมแล้วก็เป็นการเฉลี่ยน้ำหนักได้ดีนะครับผมเสาที่ให้มานะครับค่อนข้างจะมีความยาวพอสมควรนะฮะด้านใต้นะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของเจ้า Caddx นะครับ Vista นะครับอยู่ด้านล่างสุดนะครับผมแล้วก็ด้านบนด้านในนะครับผมจะเป็นบอร์ด FC นะครับกล้องอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาให้กล้องนะครับให้ตัวกันเลนส์มาด้วยนะครับคุณสามารถเสียบนะครับปริ้นเป็น TPU นะครับเข้าไปนะครับปลั๊กที่ใช้นะครับผมตรงนี้นะครับเป็น XT60 นั่นเองนะครับเอาละครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะทางกายภาพคร่าวๆนะครับที่เราจะได้เห็นกันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจากที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมคนที่บินสไตล์ cinewhoop อยู่แล้วนะครับผมหรือ cinematic นั่นเองนะครับผมที่อยากจะรับงานภายในและภายนอกนะครับผมตัวนี้เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องของสเปคต่อนะครับผมว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยจัดเต็มจัดหนักจัดแรงขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ
เห็นไหมครับว่าการออกแบบทรวดทรงต่างๆนะครับผมมาเพื่อกับการถ่าย Cinematic Whoop โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับผมเอาละครับมาถึงช่วงนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อครับว่าสเปคที่เขาให้มานั้นครับเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับผมไปชมกันเลยครับ
ตัวนี้นะครับของที่ร้านนะครับมี 4S แล้วก็ 6S นะครับใครที่ชอบแบบ 6S ก็คือทำความเร็วได้นะครับผมเช่น คุณจะไปบินตามรถนะครับผมหรือคุณจะบินนะครับในส่วนของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น subject มีความเร็วนะครับผมมากขึ้นนะครับผมแนะนำ 6S ได้เลยครับผมนะฮะส่วนใครที่นะครับอยากบินภายในนะครับผมไม่ต้องการกำลังเยอะนะครับผมคุณเลือก 4S ได้นะครับครับสำหรับ 4S กับ 6S ก็มีความต่างครับสิ่งแรกที่อยากจะให้ดูหัวใจหลักของเขานะครับก็คือเจ้าตัวบอร์ดนะครับที่อยู่ด้านในนะครับถ้าคุณเลือก 4S นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Analog นะครับหรือว่าดิจิตอลนะครับคุณจะได้ S722 นะครับ35 แอมป์นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น 6S นะครับเวอร์ชันนะครับก็จะเป็น S722 เหมือนกันแต่ได้ 45 แอมป์นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเลือกนะครับตามการใช้งานแล้วก็การ setting นะครับผมใบที่ใช้นะครับผมเป็นใบ 3.5 นิ้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะครับเจ้าตัวนะครับ HD หรือกล้องที่ใช้นะครับเป็นเจ้าตัว Nebula Pro นั่นเองครับเป็นรุ่นตัวท็อปของเขาเลย แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างนะครับผมตรงนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Insta 360 Go หรือ Osmo 4K หรือเป็น GoPro 8 Peanut นะครับผมหรือ 360 ในรุ่นต่างๆนะครับผมคุณสามารถใช้ได้หมดครับอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวตรงนี้ได้หรือใช้หัวแปลงแปลงได้นะครับคุณสามารถใส่ได้หมดเลยทีเดียวนะครับผมอีกข้อหนึ่งสำคัญสำหรับสเปคของเขาก็คือเขาสามารถที่จะมี damping ring นะครับตรงนี้นะครับคือทำให้ stable มากขึ้น cleaner มากขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับในเรื่องของเจลลี่ต่างๆนะครับหรือการสั่นต่างๆ ตัวนี้แหละครับที่จะเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับตรงนี้คือหัวใจหลักนะครับสำคัญนะครับผมเพราะว่าออกแบบมาเพื่อการถ่ายโดยเฉพาะครับผมมอเตอร์นะครับผมสเปคของมอเตอร์นะครับก็คือ 2004 นั่นเองนะครับซึ่งมากับ prop D90 นะครับ3 blade นะครับและถ้าคุณชอบ prop ในส่วนของ 6 blade หรือ 5 blade อันนี้แล้วแต่ครับคุณไปสามารถเลือกได้นะครับมีจนถึง 8 blade เลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้นะครับก็ FPVONLY นะครับมีให้ support นะครับคุณลองดูนะครับผมครับมาในส่วนของ Flight Time กันบ้างนะครับเจ้า Flight Time นะครับของเจ้า Cinelogue 35 HD นะครับผมซึ่งมีด้วยกันอยู่ 2 เวอร์ชันนั่นคือ 4S แล้วก็ 6S นั่นเองนะครับผมในส่วนของ 4S นะครับถ้าเกิดเป็นลำเปล่านะครับจะอยู่ที่ 8 นาที 30 วินะครับในส่วนของ 6S นะครับอยู่ที่ 11 นาทีเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณได้แบก GoPro 8 นะครับ 4S จะอยู่ที่ 7 นาที 30 วินะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น 6S จะอยู่ที่ 8 นาที 20 วินะครับแต่ถ้าเป็น GoPro 10 นะครับ 5 นาทีครับผมสำหรับ 4S นะครับแล้วก็ 7 นาทีครึ่งนะครับสำหรับ 6S นั่นเองครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า C-Log 35 นะครับผมตัวนี้นะครับผมจัดสเปคให้อย่างแน่นนะครับมาถึงพวกเราเลยทีเดียวนะครับเน้นเรื่องการถ่ายภาพโดยเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความนิ่งนะครับ PID ที่เขาจูนให้จากโรงงานมาแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเฉียบคมแน่นอนนะครับผมตอนนี้นะครับมาดูคลิปการบินนะครับผมว่า แต่ละท่านแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยที่บินกันอยู่เนี่ยนักบินต่างๆนะครับได้บินไว้เป็นยังไงกันบ้างครับผมได้เลือกคลิปต่างๆเอาไว้นะครับแล้วมาดูกันครับว่าจะโอเคขนาดไหนครับไปชมกันเลยครับ
But now, let's see how this guy flies.
ครับสำหรับคุณแรกนะครับก็คือคุณแมทนั่นเองนะครับผมซึ่งคุณแมทเองเนี่ยก็เป็นนักเล่น FPV นะครับผมแล้วก็ผมติดตามคลิปเขาเนี่ยมาตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เขาฝึกเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ครับ Cinelogue 35 HD คุณแมทก็พยายามให้เห็นนะครับว่าบินได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็พยายามบินนะครับอย่างอันนี้เขาบินบริเวณหน้าบ้านของเขานะครับแล้วก็พยายามที่จะ drive นะครับแล้วก็พยายาม บินขึ้นบินสูงบินต่ำนะครับเพื่อให้ดูการควบคุมนะครับอย่างอันนี้ในพื้นที่แคบเนี่ยก็สามารถทำงานได้นะครับไม่แพ้เจ้า Cinelog 20 หรือ 25 นะครับผม30 นะครับหรือ 25 นะครับผมเนี่ยนะครับก็สามารถบินได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับก็สัญญาณนะครับเรื่องของ DJI ไม่ต้องห่วงนะครับก็สามารถทะลุทะลวงนะครับติด GoPro นะครับยิ่งเก็บภาพได้ดีนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่าสีนะครับที่ได้นะครับผมอันนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าเขาตั้งใจทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับผมอย่างคลิปนี้นะครับผม ส่วนในคลิปต่อมานะครับก็จะเป็นออกแนวนะครับเรื่องของการบินฟรีสไตล์นะครับนะฮะอย่างไปเห็นนะครับใน ทำ S-Split นะครับผมกลับมานะครับผมความคล่องแคล่วความนุ่มนวลนะฮะความนุ่มนวลนี่ถือว่าเป็นอาการหลักของ Cinelog 35ครับทำได้ดีครับแล้วก็ที่ผมบอกไปครับว่า 6S มีกำลังนะครับค่อนข้างที่จะดีเขาก็พยายามจะโชว์ศักยภาพนะครับอย่าง power loop ลงมานะครับอาการก็คือต่อเนื่องได้เลยไม่มีการสั่นนะครับกับ PID ของโรงงานนะครับเนี่ยครับไม่หมายถึงการ flip ต่างๆนะครับก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีนะครับการลอดช่องแคบต่างๆนะครับผมอย่างเงี้ยครับเอาไว้ถ่ายงานนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นมือเริ่มต้นหรือมือโปรก็สามารถใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ส่วนในคลิปต่อมาครับผมอยากให้ดูกันที่นี่ครับ Drone shot นะครับผม ใน drone shot นะครับเขาก็บินนะครับผมในอาคารภายในนะครับในเรื่องของการ present นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารนิทรรศการนะครับรีสอร์ทนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของโรงแรมนะครับผมที่ใช้งานกันบ่อยนะครับซึ่งทำให้ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะ สอดแทรกเรื่องราวต่างๆได้นะครับผมซึ่งเราอยากที่จะนำเสนอนะครับผมในเรื่องของ สถานที่ต่างๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้นะครับก็ในการบินการเดินทางนะครับมันเป็นเหมือนอะไรที่ทำให้ผู้ที่ชมนะครับรู้สึกน่าติดตามครับกับสถานที่นั้นๆนะครับซึ่งจะทำให้งานของคุณที่ present ออกมาเนี่ยค่อนข้างมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะครับ Cinelog 35 นะครับผมเป็นตัวเลื่อนครับอย่างอันนี้ครับผม speed ให้ดูนะครับถึงความเนียนเห็นไหมครับยิ่งเร็วเนี่ยเราจะยิ่งรู้เลยว่าโอ้โหมันค่อนข้างที่จะเนียนเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ
เห็นไหมครับว่าเจ้าตัว C-Log 35นะครับทำอะไรได้อีกมากมายนะครับผมและที่สำคัญนะครับคลิปของเขานะครับที่เอามาให้ดูนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวจะบินในเรื่องของความเร็วก็ได้นะครับเรื่องของความนิ่งก็ได้นะครับภายในภายนอกก็ได้นะครับที่สำคัญนะครับเขาสามารถที่จะสร้างผลงานนะครับให้กับใครก็ได้นะครับที่เริ่มเล่นตั้งแต่แรกจนไปถึงเป็นโปรได้เลยทีเดียวครับผมจะเห็นได้เลยครับว่าเจ้า C-Log 35นะครับจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับผมก็สามารถใช้ได้หมดนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะประทับใจเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเกิดนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด on ครับช่วย FPVONLY กดกันหน่อยครับใครมีอะไรมีข้อสงสัยนะครับช่วยกันคอมเมนต์มานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมาดูว่าของใหม่ๆ ของดีๆ จะเป็นอะไรกันบ้างนะครับติดตามในคลิปหน้าได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ